รับทราบข่าวสารจาก ดาบแอลหมวดแอลนะครับแล้วก็เมื่อก่อนคบกันก็คือเป็นดาบแอลอยู่ตอนนี้เป็นหมวดแอลแล้วนะครับก็ผมเมื่อก่อนก็เป็นปลัดอำเภอสารภีนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับนำมาลงตำแหน่งในอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เดินทางจากอำเภอฮอดนะครับ มาถึงที่สารภีก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็ไม่พลาดงานนี้ครับพอดีก็วันนี้วันหยุดราชการก็เลยเดินทางปิกมาบ้านที่สารภีด้วยนะครับ ก็เลย ยินดีครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับหมวดแอลนะครับ ที่ได้ ฉลองเปิดร้านนะครับ ครบรอบ1 ปีนะครับ แล้วก็วันเกิดด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอให้หมวดแอลนะครับ และครอบครัวนะครับ ได้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ และกิจการ สุกี้นะครับ ขอให้ ธุรกิจนะครับ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนชาวตำบลป่าบงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของ หมวดแอลนะครับ หรือน้องแอลของเรานะครับ รวมทั้งน้องปุ๊กนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของน้องแอลด้วยนะครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดของน้องแอลนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สุขสันต์วันเกิดและวันต่อๆไป เจริญในหน้าที่การงานตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
นะครับเป็นเพื่อนราชของหมวดเฮานะครับผม แล้วก็ขอเชิญ คุณ สักคนเอาจากคุณนิวัฒน์ก่อน นะครับ ของเทศบาลตำบลป่าบงนะครับ แล้วก็บันนี่นะครับ ขอเชิญนะครับ คุณจงวิวัฒน์วดิษสุภวุฒินะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ คุณจงวิวัฒน์ นะครับวดิษสุภวุฒินะครับ
วัดบ้านเมืองเป็น ผู้ข่าวของบ้านเมืองออนไลน์แล้วก็ไทยนิวนะครับ ก็ หมดแอลครับผม แอลเหมือนกับ ไอ้บ่าวผมคนหนึ่งนะครับ และเป็นเพื่อนผมนะครับ เป็นที่ปรึกษาขณะผมแต่งงานก็เป็นประธานการจัดงานผมนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับ ร้านฮิมล้องเทพารามครบรอบ1 ปี และก็ birthday ของมวลแอลนะครับ20 กว่าปีครับ ความผูกพันความฮักเพื่อนยังอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอนะครับ สวัสดีทั้งท่านนายอำเภอฮอดนะครับ ท่านจักรพันธ์ ทองงามนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น Happy Birthday นะครับ ของผู้หมวดนะครับ หมวดแอล แล้วก็เป็นวันครบรอบนะครับ ของร้านครับ ฮิมล้องเทพางามเปรามนะครับ ซึ่งเปิดดำเนินการมา 1 ปีแล้วนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ยินดีนะครับ และก็ดีใจที่ทางหมวดแอลนะครับ งานครบรอบ 1 ปีนะครับ ของร้านวันนี้นะครับ ก็ขอนะครับ อำนวยพรนะครับ ให้กับท่านผู้หมวดและก็ครอบครัวนะครับ มีความสุขนะครับ และก็ความเจริญนะครับ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานนะครับ รุ่งเรืองตลอดไปครับผม ครับ ขอบคุณครับ
เหลียวข้องหลวงเตเนอร์นะครับ ปี้เหลียวตวยห้องครอบครัวนะครับ อันนี้ก็โฮงเย็บผ้านะฮะ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ หลายๆ ท่านด้วยกันนะครับ ปี้ตีตวย ลาตีตวยนะครับ กับข้าวบ้านเฮาวันนี้นะครับ และใผแหมน่ะ อ๋อ รวมไปถึงอเนกตวย อเนกตวย น้องนัทส้มตำอร่อยตวยนะครับ หมู่ 6 ป่ากล้วยสุพรรณส้มตำนะครับ ป้อหลวงลินตวย จะลิน กองอินตวยนะครับ ไอ้นิดตวยนะครับ แล้วใผแหมอ่ะ เบาะอนันต์การช่างตวยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าขาดตกบกพร่องใผของผมกราบสุมาอภัยตวยเน่อ ถ้าบ่ทั่วถึงนะครับ ผอ.ก้อยตวยนะครับ สำนักงบนะครับ ประมาณรัฐมนตรีนะครับ ภาค 5 นะครับ ขอบคุณ ผอ.ก้อยตวยนะครับ สำนักงบประมาณนะครับ ก็ถ้าผมอู้อย่างผิดไปก็ขอกราบสุมาอภัยนะครับ วันนี้ผมจากใจก็ยินดีนะครับ ผมขาดตกบกพร่องอย่างใดผมก็ขอกราบสุมาอภัยนะครับ วันนี้ผมเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ท่านก็เดินมาเอาได้นะครับ น้ำแข็งเครื่องดื่มนะครับ ด้านขวามือผมนะครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอเสียงปรบมือนะครับ
งวดหน้าผมขอฝากเลขเด็ด 55 นะครับ